ทุกการเดินทางแม้จะยาวไกลแค่ไหนก็ย่อมสิ้นสุดลงสักวันหนึ่ง และสำหรับ La Casa de Papel ก็เช่นเดียวกันครับ ซีซั่นที่ 5 volume ที่ 2 ซีรีส์จากสเปนเรื่องนี้ก็ถือว่าเดินทางมาถึงปลายทางจนได้ครับ น่าจะเป็นการจบที่จบจริงๆ จบแบบสมบูรณ์แบบครบถ้วนในทุกๆประเด็นที่เขาต้องการจะเล่าแล้ว ไม่น่าจะมีเพิ่มเติมต่อแล้วแหละครับ ที่พูดเผื่อไว้เนี่ยก็เพราะว่าบางครั้งเราก็เดาทางเขาไม่ได้จริงๆ ไอ้ความรู้สึกที่ว่าเรื่องมันจบแล้วของผมเนี่ยมีมาตั้งแต่ซีซั่นที่ 2 แล้วแหละครับ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดถึงประเด็นต่างๆ แล้วก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้แล้วกันครับ อย่างแรกเลยก็คือมันใจหายเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแล้วรู้สึกผูกพันกับซีรีส์นี้มากพอสมควร เรียกได้ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจในการทำช่องmheemovieของเราเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งสำหรับใครที่กำลังรอสรุปเนื้อเรื่อง ก็ต้องบอกว่าอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับ จะพยายามไม่ให้มันนานเกินรอ อยากให้ทุกคนเข้าใจพวกเรานิดนึงครับว่า channel ของพวกเรานั้นไม่ได้ดูหนังหรือว่าซีรีส์ปุ๊บ แล้วจะทำเพียงแค่เล่าในสิ่งที่ตาเห็นเลยทันที แต่มันจะต้องมีการตีความเรียบเรียงเพื่อถ่ายทอดมันออกมาให้ดีที่สุดครับ จริงๆ แล้วความตั้งใจในการทำสรุปเนื้อเรื่องของพวกเราเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนได้ดูซีรีส์ตัวจริงก่อน แล้วค่อยมาฟังสรุปอีกทีหนึ่งเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ หรือสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปภายในเรื่องครับ ความตั้งใจของพวกเราเนี่ยอยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่า แต่ก่อนจะไปพูดถึงประเด็นอื่นครับ เราจะขอรีวิว La Casa de Papel ซีซั่นที่ 5 กันก่อนเลยแล้วกัน ซึ่งก็อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาในบางฉากบางตอนก่อนนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ไปดูมาก่อนเหมือนกันครับ ซีซั่นแห่งความยืดเยื้อ ถ้าคุณคิดว่าใน volume 1เรื่องมันไม่ค่อยเดิน รู้สึกว่ามันยืดยืดเอื่อยๆยังไงชอบกล ผมคิดว่าใน part หลังนี้มันเป็นมากกว่าเดิมซะอีกครับจำเรื่องข้อกำหนดของความเป็นซีรีส์ที่เคยพูดถึงบ่อยๆได้ไหมครับ ที่ว่าซีรีส์เนี่ยมันยากต่างจากหนังตรงที่ต้องคำนวณเวลาให้เหมาะสมกับความยาวของตอน ถ้าเกิดว่าตอนหนึ่งกำหนดมา 40 นาที ก็ต้องทำให้ได้ 40 นาทีครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนพล็อตมันไม่เยอะพล็อตไม่ดีก็จะเกิดอาการเหนื่อยลาคาซ่าภาคนี้เนี่ยไปไกลกว่านั้นอีกครับ ไม่ใช่แค่เหนื่อยเฉยๆนะครับ แต่เป็นเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก เหนื่อยจนหลังๆเนี่ยชวนขำเลยแหละครับ อย่างฉากหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นครับก็คือฉากทหารผู้หญิงลูกน้องของซากาสตาฉากคานอยู่บนช่องแอร์เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะคานนานขนาดไหนครับ ซึ่งก็เข้าใจนะครับว่าเธอเนี่ยมีสิ่งที่ต้องทำเยอะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องดูเธอคานไปคานมาประมาณ 4-5 รอบจริงๆเหรอครับดราม่าครอบครัวระหว่างเดนเวอร์สต็อกโฮล์มมะนิลา มันก็เบาบางมากๆครับ ดูออกเลยครับว่ามันฝืนใส่เข้ามาเพื่อกิน airtime เฉยๆ เอาจริงๆนะครับ ตัวบทจริงๆของลากาซ่าซีซั่นที่ 5 เนี่ย น่าจะมีค่อนข้างน้อยมากๆ ถ้าเกิดว่าเร่งจัดเต็มจริงๆ เรียงลำดับดีๆ คิดว่า 5-6 ตอนก็จบได้แล้วเหรอครับ เผลอๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแบ่งเอาไปใส่ซีซั่นที่ 3 กับซีซั่นที่ 4 อย่างละตอน ก็น่าจะลงตัวพอดีแล้วแหละครับ แต่เมื่อมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เราก็ต้องทำใจครับตอนดูเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพวกทีมปล้นเนี่ยมันดูชิวๆกันจังเลยมีเวลาให้ย้อนอดีตหรือฟื้นความหลังเล่าเรื่องในอดีตคุยกันไปคุยกันมา พี่ครับอันนี้ปล้นธนาคารอยู่นะครับพี่แต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่งก็สามารถเข้าใจได้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากในซีซั่นที่ 5 ทั้ง volume 1 และ volume 2 นั้นเป็นเหตุการณ์ยาวต่อเนื่องล้วนๆแทบจะไม่มีการ time skip เลยครับมันก็เลยดูยืดยาวเป็นปกตินั่นแหละครับแต่อย่างที่บอกไปพวกเรารู้สึกผิดหวังที่เขาไม่สามารถทำให้ส่วนนี้มันไม่น่าเบื่อได้นั่นเองครับ ซีซั่นแห่งความสับสน ในจุดๆหนึ่งของ volume 2 นี้พวกเราเดาแทบไม่ได้เลยครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อพวกเองทำเพื่ออะไรแล้วเรื่องมันจะไปจบตรงไหนกันแน่เบาะแสที่หนังทิ้งไว้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากเลยทีเดียวครับคือมีแง้มๆไว้บ้างครับแต่จุดเชื่อมจุดต่อของมันเนี่ยเดายากจริงๆครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างที่ยัดเข้ามาเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าอันไหนมันสำคัญบ้างเอาจริงๆแล้วก็ยังสงสัยไม่หายเลยครับว่าโตเกียวที่ซี้แหงแก่ไปแล้วเนี่ยทำไมเธอถึงยังทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายได้ซะอย่างนั้นเรากำลังฟังผีเล่าเรื่องให้ฟังอยู่หรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมพูดแซวเล่นๆเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดกันจริงๆมันก็แปลกอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะว่าคนตายไปแล้วทำไมถึงยังมาบรรยายอยู่ได้แต่เอาแบบนี้แล้วกันครับความมึนงงในด้านทางเรื่องราวของเรื่องเนี่ยเมื่อถึงจุดๆหนึ่งแล้วมันจะถูกเฉลยออกมาขอแค่ทุกคนตั้งใจดูต่อไปครับก็จะได้รู้คำตอบทั้งหมดอย่างแน่นอนครับ ตอนจบที่น่าพอใจ หรือเปล่า หลังจากซึมๆมานานไล่ตั้งแต่ตอน 8 ขึ้นไปผมเริ่มกลับมานั่งตัวตรงครับดูได้อย่างตั้งอกตั้งใจเป็นครั้งแรกจุดนี้แหละครับที่ปมทุกอย่างมันเริ่มจะขมวดเข้าหากันในที่สุดเราก็ได้รู้สักทีครับว่าพวกเขาเนี่ยย้อนอดีตกันไปทำไมไม่ได้มีไว้เพื่อขายเบอร์ลินอย่างเดียว จริงๆเขาก็อยากขายเบอร์ลินนั่นแหละครับแต่ก็มีเรื่องราวที่มาเกี่ยวกับส่วนหลักด้วยทุกอย่างที่ยื้อยืดเนี่ยมันมาลงตัวณจุดนี้ครับซึ่งผมก็แยกประเด็นหลักในช่วงท้ายออกเป็น2ส่วนทั้งเรื่องของประเด็นครอบครัวแล้วก็ประเด็นเรื่องแผนการปล้น โดยเราจะพูดถึงเรื่องครอบครัวกันก่อนครับไอ้เรื่องราวว้าวุ่นชุลมุนในเครือญาติโดยที่มีลาฟาเอลเบอร์ลินแล้วก็เซอร์จิโอเรื่องนี้น่าสนใจนะครับทุกคนนั้นมีเรื่องราวเป็นของตัวเองมีเอกลักษณ์มีวิธีการคิดแล้วก็แนวทางแต่ไงพอมารวมๆกันแล้วเนี่ยกลับดูเหมือนจะไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่ครับความคิดส่วนตัวของพวกเรานะครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูง่ายดายไปหมดโดยเฉพาะกับแรงจูงใจของเจ้าตัวละครใหม่อย่างลาฟาเอลเนี่ยแหละครับเราได้เห็นเขาค่อนข้างน้อยโผล่มาอีกทีนึงก็รับบทใหญ่สุดๆไปเลยครับบอกตรงๆว่าทาบรัศมีของพวกรุ่นเดอะได้ไม่ถึงเลยแต่ว่าเบอร์ลินคือส่วนที่ดีอย่างแท้จริงของ part นี้ครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้จักตัวตนของอันเดรียสมากขึ้นถึงแก่นข้างในเบื้องหลังของจอมวายร้ายก็มีหัวใจอยู่เช่นเดียวกันครับและอีกคนหนึ่งก็คือเซอร์จิโอผู้นำจอมอาชญะของแก๊งปล้นหน้ากากภายใต้เบื้องหน้าที่ดูสงบและเยือกเย็นนี้เขาซ่อนความบ้าคลั่งอะไรเอาไว้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า มันไม่ได้ถูกลงลึกมากพอเท่านั้นเอง ต่อมาก็คือเรื่องของการปล้นครับในจังหวะช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละครับแผนการโดยรวมของเราทีมปล้นนั้นผมรู้สึกว่ามันดีใช้ได้เลยเลยครับทั้งในแง่ของวิธีการทั้งอุดมการณ์ไม่มีใครที่จะอุกอาจมากเท่าพวกเขาอีกแล้วใครมันจะบ้าบิ่นปล้นธนาคารกลางของชาติชิงทองคำแล้วเอาของปลอมมาคืนแบบพวกเขาครับไม่น่าจะมีแล้วแหละครับที่สำคัญเลยก็คือการปล้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการปล้นที่ทุกฝ่ายเป็นผู้ชนะพวกเขาได้ทองแล้วก็ได้ท้าทายระบบที่อยู่เหนือกว่าตนฝั่งรัฐบาลแม้จะเสียท่านิดหน่อยครับเสียทองในคลังไปก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเลยแถมพวกเขาก็ได้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาอีกวินวินทุกฝ่ายเลยแหละครับจริงๆแล้วมันเป็นพล็อตการปล้นที่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมันหมดจดยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้สึกแบบนั้นก็ไม่แปลกนะครับมันเล่าได้ค่อนข้างทื่อๆไปสักหน่อยขาดจังหวะที่ฉับไวลุ้นระทึกแบบหนังโจรกรรมที่ควรจะเป็นครับเกิดอาการที่เราเรียกกันว่ารู้ครับแต่ไม่ค่อยอินแต่สำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหาในจุดนี้เลยนะครับต้องขอยกประโยชน์ให้จำเลยแล้วกันครับซีรีส์แนวนี้เนี่ยคุณจะห่วยมาทั้งเรื่องมันก็พอรับได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนจบมันดีจบได้โอเคแบบที่คาดหวังทุกคนนั้นก็พร้อมจะลืมความห่วยระหว่างทางและให้อภัยได้เสมอครับมันอาจจะฟังดูแหม่งๆนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันในซีซั่นที่5ครับสำหรับผมในแง่ของความสนุกแล้วมันน่าผิดหวังเหลือเกินแต่ในฐานะตอนจบแล้วมันจบได้สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับ ต่อมาก็คือแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ปิดฉากแก๊งโจรหน้ากากดาลี่กันไปแล้วต่อไปนี้เราจะไม่ได้เห็นพวกเขาอีกแล้วหรือเปล่าครับก็ทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ครับมีการประกาศข่าวออกมาแล้วเกี่ยวกับซีรีส์ spin-off ภาคแยกของเบอร์ลินครับที่เขาเนี่ยจะไม่ต้องมาในรูปแบบของการย้อนอดีตอีกต่อไปแล้วแหละครับตัวเขาเนี่ยจะได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองสักทีเล่าเรื่องราวก่อนที่จะถึงการปล้นโลงกษาปณ์ในซีซั่นที่1นั่นเองครับและอย่างที่เรารู้กันวีรกรรมของพี่แกเนี่ยก็เฮี้ยวใช่ย่อยหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบแล้วก็อยากดูแกมากกว่าภาคหลักอีกมั้งครับแต่ถ้าเกิดว่าถามผมผมรู้สึกเฉยๆกับภาคแยกอันนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ดูนะครับแต่เพราะว่ามันมีอันที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั่นเองครับนั่นก็คือ Money Heist เวอร์ชันเกาหลีครับที่เขานั้นซื้อลิขสิทธิ์กันมาแล้วแล้วก็น่าจะเริ่มถ่ายทำแล้วอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้นี่แหละครับที่มันน่า hype ของจริงอย่างที่เคยพูดบ่อยๆครับปัจจุบันหนังซีรีส์แต่ละชาตินั้นก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่อย่างสเปนเนี่ยเรารู้กันดีครับในเรื่องของความดราม่าอะไรที่มันดูน้ำเน่าน้ำเน่านี่แหละครับสเปนขนาดแท้แต่ว่าเกาหลีเขาขึ้นชื่อเรื่องพล็อตครับการหักมุมการตีความจิตใจของตัวละครเรื่องพวกนี้เนี่ยพี่แกฝีมือขึ้นหิ้งจนน่าเหลือเชื่อเลยครับแนวพล็อตของลาคาซ่าเนี่ยเมื่อมาผสมกับความเหลี่ยมจัดของเกาหลีโอ้โห ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือคู่สร้างคู่สมครับมันน่าจะเป็นการประกบคู่ที่เหมาะเหม็งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วรอดูเหมือนกันครับว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงมีการประกาศตัวนักแสดงคร่าวๆออกมาแล้วนะครับซึ่งตัวเบอร์ลินในเวอร์ชันนี้จะแสดงโดยคุณปาร์คแฮซูครับซึ่งถ้าฟังแล้วงงก็ไม่แปลกครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดชื่อนี้คุณรู้จักแน่นอนเขาคือพี่ซังอูใน Squid Game นั่นแหละครับแม่แค่ cast เนี่ยก็เอาเรื่องแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ผมจะรีบมาบอกทุกคนเลยแหละครับและสำหรับจุดจบของ La Casa de Papel ในครั้งนี้ใครคิดเห็นอย่างไรเนี่ยมาแบ่งปันกันได้นะครับและสำหรับmheemovieนั้นพวกเราขอขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับที่ทำให้เรานั้นได้เจอกับทุกๆคนในที่นี้ครับนี่เป็นซีรีส์ที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แรกเลยครับเรียกได้ว่าถ้าไม่มีลาคาซ่าก็อาจจะไม่มีหมีมูฟวี่เลยก็ได้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงานขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วก็สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับและสำหรับวันนี้หมีมูฟวี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ